ก็ไม่รู้อะไร ทำให้เราได้มาพบแต่เธอ วันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจคือวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกัน ในเธอ ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling ก็ไม่รู้ทำไม วันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจคือวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกัน
ถ่ายทอดสดต่อนะครับหลังจากที่เราได้เล่นกิจกรรมมาประมาณสองกิจกรรมครับตอนนี้กิจกรรมทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับเชิญดูภาพก็พี่ๆก็จะให้เล่นน้ำเพียงเล็กน้อยนะครับ
ให้ถึงแค่เข่าค่ะ เล่นยังไงไม่ให้เปียกคะ
ไม่อยากรู้เหมือนกันเล่นยังไงให้ไม่ให้เปียกนะครับ
บรรยากาศตอนนี้สนุกสนานมากค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดใหญ่ครับ
นี่แพง นี่นี่นี่อ่าแนะนำตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
แทงจมูกเต็มจอ
โอเคค่ะ
ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุขฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอ เสมอไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ ภาพความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่ จะทำสักเท่า ไร ให้เธอรู้ ว่าใจของฉันยังจำมันเสมอไม่เคยจะลืมเลือน ก็เธอที่อยู่ในใจฉัน คืนวันเก่าๆยังคอยย้ำอยู่ในช่วงเวลา จะนานจะช้ายังยืนที่เก่า คงตามสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายิ่งทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเมื่อไรที่เธอจะกลับมา
ใครวะเฮ้ยคุณไม่รู้ว่าเมื่อคืนยังดีๆอยู่เลยโอ้จริงเหรอ
จ้าตอนนี้เราอยู่ในรถ เอ้ยวันนี้มันเป็นวันที่หนึ่งเนาะ เราจะไปเกาะยอ
โอเค
บรรยากาศในรถตอนเช้าก็
อย่างนี้นะคะ นู่นข้างหลัง เอ๊ะ เขินเขิน
ได้
โอ้มือหน่อย อันนี้มอนะคะ ข้างหลังข้างหลังซูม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  เอ๊ะไม่โดนค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะกำลังจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันค่ะ
ตากแดดตากข้างในนะครับก็จะเป็นประวัติของเอ่อ พลเอกเปรมนะครับ
อ่า
ก็เป็นประวัติของ เอ่อประวัติศาสตร์สงขลานะครับที่นี่ก็อากาศร้อนเหมือนเดิมครับ
ร้อนมากๆเลยอ่ะ
ร้อนกว่าเดิม แต่ใจเราก็ยังสู้อยู่นะครับ
ดูหน้าปั๊มนะคะ เอ๊ะมา
สวัสดีค่ะที่นี่ค่ะสมิลาค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะแนะนำนางเงือกหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนางเงือก อันนี้คือเราได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าถ้ารูปนมนางเงือกจะได้แฟนเป็นคนสงขลา
เย้
สวัสดี
สวัสดีค่ะนี่ก็หาดซิมิลาใช่ไหมคะ หนูก่อนไหมอันไหนก่อนหนูค่ะ
สิ่งที่แสนดี ที่ฉันทำก็เพราะมีเธออยู่ในใจ หากมองหาใคร ที่ร่วมทางไปด้วยกันไม่ว่าวันไหน จับมือฉัน
ดูปลาดาวค่ะดูปลาดาว
บนเส้นทางจะไกลก็ไม่หวั่นให้ฉันได้เคียงข้างเธออยากให้รู้
ดูขามันยิบยับ ลองวางกับพื้นไหมดูดิว่า
สิ่งดีๆในใจฉันมีอยู่ขอดูแลให้เธออุ่นใจ
เปียกครับเปียกทุกคนเปียกหมดยกเว้นเราครับเราไม่ลง
เราไม่เปียกค่ะ
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
มาถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ห่างไกลสักเพียงไหนฉันพร้อมจะเคียงข้างเธอ หากเธอไม่เหลือไกลเพราะทุกเวลาที่มี แค่นี้ฉันเป็นสุขใจ
ผมคนถ่ายครับผมคนถ่าย
เมื่อเดินก้าวไปพร้อมเธอ
คนถ่ายคนถ่าย
ไม่ได้มากมาย ที่ฉันทำด้วยหัวใจให้เธอคนนี้ทางจะร้ายดี
คนถ่ายครับคนถ่าย
ที่ฉันทำก็เพราะมีเธออยู่ในใจ จับมือฉัน
โอ้ยโอ้ยมาเลยเอาเจ้าของกล้อง
บนเส้นทางจะไกลก็ไม่หวั่นให้ฉันได้เคียงข้างเธออยากให้รู้ สิ่งดีๆในใจฉันมีอยู่ขอดูแลให้เธออุ่นใจ
ขอให้เลิกแล้ว มันบ้าครับมันบ้า
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
ลา ปกติเขาเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ
ฉันพร้อมจะเคียงข้างเธอ เพราะทุกเวลาที่มี แค่นี้ฉันเป็นสุขใจ เมื่อเดินก้าวไปพร้อมเธอ
แล้วพี่พี่เขาก็เรียกเลยนะคะ อันนี้ปากแต่งตัวแบบทะเลมาก
อะไรบ้างจ่ายวันนี้
เรากินเต้าคั่วนี่นี่ดูสิหมดจานเลยหมดจานเลยจานนี้ของเรา
นี่เหรอ อร่อยเวอร์อร่อยมากน้ำตาลเป็นก้อนเลยตายอ้วน
บาทกลับบ้านไปเลยนะคะ
แล้ว
รสชาติห่วยแตกที่สุดเท่าที่ชิมเนี่ย
คือแบบ คือแบบว่าดมก็หมดแล้วอะไรอย่างงี้นะคะเนี่ยไปตักมาแล้ว
ครูก็หิวนะเนี่ยกินโชว์แป๊บเดียวเลยอ่ะ
ไว้ อันนี้
นี่
ฮัลโหลฮัลโหล
มีประเภทนี้ขึ้นมา